ลายบ่ก่อนนี่นะ
อืม หมานี่ก่อนนะ เบิ่งนั้นอีกเลยเอาเบิ่งนะ
เมื่อนั้นก็มีบ่
นี่เบิ่งนั่นอ่ะไปไป อ๋อติไปกำนึงเลย อ๋อที่มาค้างนี่กะ หมานนี่มาก่อนนี่นะ
สบายดี
ไปดี
สบายดีท่านผู้ชมหมดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวจ่อยพาหาอยู่หากินมื้อนี้ ก็พากันเข้าป่าหาอยู่หากินท่านผู้ชม
หน่อไม้
ก็มาหาหน่อไม้อีกก่อนมื้อนี้ บ่ได้หาก็หลายมื้อเลยเนาะ ไปไปกับไปลุ้นไปชมนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม ไป
เลิกแล้ว โอ้ติ
ไก่ป่าบ่เฮ้ย
บรรลุงจะมาขึ้นเห็น
ไก่ป่าได้เนาะ
เออ
บินบินขึ้นเลย แค่นี้ไก่ป่าหลาย เขามาป่าหน่อไม้ท่านผู้ชม หน่อไม้ไล่ หาแหนงมันก่อนมื้อนี้พอได้อยู่ได้กิน
หาหน่อยมัน
ไป
ไปสันดี มียืดไปเลยแหน่งมันจะกลางโกแหน่งมัน
แหนง
สองอัน บองมันงามเลย สองบอง เสื้อถุงยางไปเพราะมันจะมีเปิ้นมัน กินมันมุกเลยเนาะ อัน บียืดไปเลยแล้วไม้เดินนี่ ไป กลางกองก่อน ที่สองอัน โอ้โหนั่นก็ โอ้โห เลาะถึง ปวดโตก็หัก จะไปสานแหน่ง
น้อยๆมันก็บอกปอกได้ใช่ป่ะ
ปอไอ้นะโอ้ยง่ายๆปอนี่นะ
อืม
สบายปะนะ ตัวน้อยนี่ก็เอาท่านผู้ชม มันกับใบง่ายอยู่ได้ ปอกง่ายๆหนึ่งได้สามอัน ตกอันโศกเสมอนั้นเนาะ มันก็ซุ้มไปหลายเติบ น้ำไหมจ้ะ ไปสองอัน นี่มันยาวแล้ว เอาบองมัน งามนี่กินแต่บองมันนี่นะท่านผู้ชม บองมันก็แซ่บ
ใช่มันยาวเนาะ มันอ่อนหรือบอกมัน
ทอดบอง ไป ก็คักอะไร
ยาวเนาะ
สองบองไป อืมก็บองมันก็แกงแล้ว
ช่วงนี้เข้าป่า อ่าเข้มๆหน้าเนี่ย
เข้มเทวให้หน้านี่แหละ
ยินเสียงเขาปั่นเขาเนาะ
คักเลยไป มันอยู่แถวตาเสียแล้วพูดหน้าบางงามนึง นี่ไป บองเอาบองสองบองก่อน ได้งามแบบนี้หมดนี่นะเฮ้ย พอแล้วไปลุงจะลุงแล้ว
อันนี้ หูกระปูแดงท่านผู้ชม นี่ก็แม่นหูกระปูแดงเกลี้ยงคักเลยเนาะ
สองหูแล้ว
มันอยู่ตามเราแบบนี้แหละท่านผู้ชม
เราอ่อนเรา
กระปูแดงนะมันจะขึ้นอยู่ดงอยู่ป่าแบบนี้แหละ
มันหุ้งมาแล้ว เดี๋ยวเก้าเดือนสิบแล้วอยู่ห้อง โกบางนั้นก็ นี่เลย โกบางนั้นก็ เสียงนกตัวโตตัวโตแล้วนะ อ่อนคักเลยเฮ้ย นี่ ไป สิ่งนี้ หักหักเงี้ยวๆเอาหักกระบองมัน อืม เอาหักเงี้ยวๆเพื่อบองมัน มาก่อนก็ ตัดคนเอาก็ได้น้ำไม้ก็ทำส้ม อ้าวยืดเลย นี่ไปไปซ่อมมัน ถอยถอย งามโบมันแดงคักเลย แกงบองมันนี่แหละเสร็จ
หน้าแรงเนาะ หน้าแรงนี่อาศัยกินแต่แบบนี้แหละเป็นแหนง
เป็นแหนงมัน มันกระโด่งมันยุดโด่งโด่งน้อยเนาะมัน น้ำหม้อมันเป็นฝุ่น แกงบองมันก็แซ่บแล้วทำซุป ดี ไป ไปสองอันหมดนี้
อืม
ก็จะไปหาก่อนนั้นเด้อ
อันนี้สาวผู้ไทยบ่ได้ป่วยได้ท่านผู้ชมเห็นหน้าตาเป็น
<laughs> หน้าสด
อันนี้หน้าสดบ่แม่นเพิ่นป่วยได้อย่าตกใจได้ว่าคือหน้าซีดแต่
หน้าสดๆไม่ได้แตกไม่ได้เถอะเนาะ
เออหน้าสด
ลูกสาวหนาวกันแน่นี้แล้ว แต่มันงามทุกคนในเมืองมันก็งามเลยเนาะ
แหนงเดียว
เหน่งมันเนาะจะถึง
แหนงเดียวนี่บ่
เหน่งเดียวก็โฮมกันเฮ้ย มันหืนเหี่ยวมันละ
สูง มากอกนะ มากอกปลา
ก็ป้ามาซื้อเจล
ใส่แจ่วใส่ตำ ตำหมักถั่ว
แต่มาโทษตำกระปุ้น
อืม
ยำแซ่บนี่ มันแซ่บก็มะนาวเด้
รสชาติมันก็ฝาดไปแบบนึง กินอันนั้นก็ยังได้กินลินลินนี่ก็ได้
หาหน่อไม้หาหน่อไม้ สโมยเฮ้ย
มีบ่ เอาบ่สำนี่
เอาโลด
ปอกยากเด้อเอาสำนี่พอ
ฮะ เขาเปาะง่ายบ้านนี่ค่อยกระเปาะแล้ว
อืม น่ะ เป็นต้นอวบๆนี่เด้อทางผีเด้อเห็นบ่
หินเหป้าคักเลย หักก็มันจำเด้อบองมาเด้อ คอยจะได้บองมัน ได้ชำนี้หมดเด้เนาะ หักมาจำเลย
อีกอีกอีกไหนพี่
เห็นบ่ ก่อหมานแล้วนี่ ก่อหมานเพตตี้แล้วนี่
หมดแล้วบ่
เพาะแม่บ่ทึ่งๆกับเพาะมันแข็งเออมันแข็ง ปุ๊แข็ง ได้สาม ไปชมก่อนนะก่อเขาพูดแน่ๆมึงดู
พอมีอยู่
มีบ่
แมงต่ำมัน
ไป
เอามา
เอาเอา ไปเลย เออพอปลามันยาวใช่ปะ
ตัวมันยาวเนาะ
เออไป ได้ได้สามอันเนาะ เห็นนั่นไหม หักต่ำต่ำวินเฮาเอาบองมัน
อืม อ่อนอ่อน ใส่ละนอนนี่
ไม้ฮัดวินนะดิ ไม้ดำนะฮัดดี
นี่แหละครับพี่เนาะ ยาวเท่า
เอายาววินแล้วนะ เอาบองมันไม้ยำนี่เฮ้ย ป้าจะเลยจะเอาได้ผู้ถึงอยู่ เดี๋ยวจะ ปีนเอา
เอาไปกินบ้องมันเนาะ
เออหน่อไม้ยำนี่กินบ้องเลย เบิ่งมดลีนเด้อเธอนะมดลีนคือเจ้านะ ตอดนะอยู่มือนะ ได้จังอันได้สาม
สามใช่มีอีกบ่ คือว่า
ไป ชมหน่อไม้ก่อนมานี่ อีกอันนึง
อันเดียวบ่
อ่อนตะบองมันนี่ ไป ได้สองอัน งามเลย ซ้อมกัน โอ้มันมืดดิ
จักหน่อยเลย
สองหนึ่ง
เอาเลย
สามไปพอ
เอาเลย
สามอัน เอาคอยไปหาหน่อไม้ยามนี้นะ เอาไปไหวมันก็ไม่เห็น มันดำเข้ากันเลยไป อ๋อเถียตามัน ไป เอาไปกัน ลงมาที่ก็คือเนี่ยนะเฮ้ยหน่อไม้เนาะ
อืม
เขาไปได้เอาทางนี้นะ ไม่เข้าไปเอาเมื่อวานนี่ไม่ได้ลงมาหด เขาไปใส่มาหาหน่อไม้วานไง อืม ไป
พอแกงแล้วเนาะ
โอ้พอเก่ง ดำเนาะเฮ้ยหน่อไม้ยามนี้
อืม อันนี้ ก็ไว้
วาย
ตัวหนานี่ท่านผู้ชม ไว้ป่านี่เนาะ
เออแซ่บแท้ฮะ
อืม ไป
ป่นป่นซึกปูแดง
ป่นใส่กระปูแดงบ่ไอ้กบบ่ป่นใส่กบบ่คักปันยัง
คักบ่
ดีอ่อนๆ
มาหาหน่อไม้บ้านสาวผู้ไทยนะ แหน่งมัน
แมงมัน
หาบ้านบ่จ้อยนะโด่งมัน
กกมันแล้ว
กกมันทำสมเอ้ย
มันบ่อึดกี่เขตพุ่น
อยู่เขตบ้านสาวผู้ไทยนะมันจะอึดๆแน่ ก็มันก็มีแต่แถวหน้าสาวผู้ไทยนี่ บนอื่นก็มันไม่ได้ค่อยได้มีเด้ แหน่งตัวนั้นเลย ก็ย่ำย่ำมันเดือนเก้าเดือนสิบมันก็หลายอยู่ ช่วงนี้มันก็ค่อยๆได้อึดอ่านโด่งมันยาวๆนั่นนะ
ไป
ผูกข้างๆนั้นไปไปเอาข้างนั้นก่อน ตัวนี้ยาวละ
เอาสมีเนาะ
อืม
ยาวอะไรก็มันแข็งกันเลย
เอาก็คักเลยอ่อนเลย ช่วงนี้เห็นแต่แหน่งน้อยๆมันละ
เริ่มเข้าป่าหาอยู่หากินแล้วได้บัดนี้ได้ จะได้เห็นตลอดแหละจังได้ก็
ทั้งหาหน่อไม้ในหาคุดกกคุดเขตบ้านสาวผู้ไทยนะมัน
จังได้ก็อย่าเผาเบื่ออย่าเผานายก็ได้ท่านผู้ชมเว้ย เห็นผ่าน
เอา
ก็เลื่อนผ่านก็ อย่าเผาเลื่อนผ่านหวะ
หามาเบิ่งกันเด้อเนาะ
เออ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับกระดิ่ง เดี๋ยวปุ่มอนาคตปุ่ม Super Thanks มากอะฝากกด ให้กำลังใจก็ได้ อนาคตกำลังสิมา เนี่ยน้ำไม้เฮากะ
มานคือเก้า
พอได้แกงได้
เต็มกระตาน้อย
เมื่อได้ว่างๆคนหลายๆก่อนจึงพากันแกงกินอยู่เทียงนาช่วง
ช่วงนี้เขาจะก็ยังเขาเอ้ยก็ยังไปหาซอยเขาอายเขานั่นเนาะ
ไปยังปั่นเข่าอยู่ได้บัดนี้เกี่ยวแล้วก็ปั่น เพราะว่าช่วงนี้ช่วงนาปั่น ปั่นเขาก็แล้ว
เพราะของ
กำลังเริ่มสีแล้วแล้วว่าง่ายจะไป
ของของสาวผู้ไทยเนี่ยแล้วแล้วมีแต่ของเขาอ้ายของเขาเอ้ยสาวผู้ไทย
อืม
ไปซอยเขาเจ้าเขาเจ้ามาซอยเฮาเฮาก็ไปซอยคืน
เอาแห้งกัน ว่าซั่นซะแม่นบ่
แมน
อืม เอาแห้งเอ้ยน้องนี่แหละ
เออไอ้ไอ้น้องนะผู้อื่นก็มีแต่จ้างและเฮาไม่มีเงินก็เฮาก็
อืม
เอาแห้งสู้เอาน้ำส้ม ป้าบองมันนะ
ฮักบ่ดิ
เออหักเอารถ บองมันเลย อยู่ในถุงนะปากกระหลายหนึ่งบ่
เด้
ดิ ได้หลายแล้ว เอาไปเถงเลยเนาะ
ออกเที่ยงเลยได้บัดนี้
เอาเถงเลยบัดนี้ เอาไปหาเขาอีแม่เขาเอ้ย ไป
ลายบ่ก่อนนี่นะ
อืม หมานนี่ก่อนนี่นะ เบิ่งนั้นอีกเอาเบิ่งนะ
เมื่อนั้นก็มีบ่
ไม่เบิ่งนั่นไปไป ไปกำนึงเลย อ๋อที่มาค้างนี่กะ หมานนี่มาก่อนนี่นะ พี่ ไปติ่มกำเลย ได้บนนี้คู่ก่อเชอะ แม่มึงถึงก่อน เอาก่อเดียวทั้งซุ่ม หมานหมานหมาน หาเลาะไปเลาะมาก็เห็นอีก ตัวนี้ละบองมันคักนะ
ตุยเนาะ
ตัวนี้คักอันนี้ ซ้อมเอาบองกินบองมันนี่กัน
ไปบัดนี้ น้ำใหม่เฮา
ทางได้นี่นี่ หมานหมาน
ไป
พักกันยางอ้ออันนี้
กลับบัดนี้ย่างออกแต่ป่าท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้สมีเนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำบายดี
ไปดี
หักแพงกันคือเก่าเด้อท่านผู้ชมเด้อคิดฮอดคิดถึงคือเก่า บัดนี้มีเวลาเลยละมีเวลาเฮ็ดคลิปเลยละบัดนี้ ช่วงเมื่อกี้นี่มัน ค่าน้ำเขาน้ำน้ำเนาะ